เมืองมายาที่ใหญ่ที่สุดในโลก วัดที่หนึ่งวัดที่สองเป็นสุสานของกษัตริย์ ต้นไม้ต้นนี้สองร้อยห้าสิบปี เอ้ามันที่พักเรานี่ ข้างใน ข้างในนั้นสวยมาก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ The Carpet Road จะพาเดินทางต่อไปที่ Flores ซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองโบราณที่ใหญ่ที่สุดของชาวมายา ใครมาคือต้องไม่พลาดนะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้ะ วันนี้เราเดินทางออกจากลังกินด้วยรถบัสเหมารวมกับนักท่องเที่ยวคนอื่น น่าจะใช้เวลาประมาณสัก สิบ ชั่วโมงกว่าในการเดินทางนะ แค่คิดก็ปวดตูดแล้วจ้า เราขับรถผ่านตลาดด้วยคนเยอะมาก จากที่สังเกตผู้หญิงท้องถิ่นส่วนใหญ่จะใส่ชุดพื้นเมือง กระโปรงยาวแล้วก็เสื้ออย่างที่เห็นเลยนะ การขายของก็จะเป็นการวางสินค้าข้างทางเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือกชมก่อนตัดสินใจซื้อค่ะ
What do you get? เรามีเกาะเล็กๆนะคะ Flores โอ้ยบ้านหลังนี้น่ารักจังเลย โอ้ไม่ใช่บ้าน เอ้ามันที่พักเรานี่ อ้าวข้างใน ข้างในนั้นสวยมาก เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะ โอ้ย น่ารักจัง
โอ้ยังกับดินแดนในหนังแฟนตาซีเลยล่ะ
And I am like, ah, okay. <laughs> Oh, nice. นี่คือห้องของเรานะคะ Thank you so much. Thank you.
Thank you.
แต่ก่อนอื่น ขอให้ดูวิวข้างนอกกัน Oh, look at the view here, and we have our own hammock.
Perfect. Good to go.
Flores เป็นเกาะที่เล็กมาก แต่ก็น่ารักมากเหมือนกันนะ เราเดินเนี่ย จะประมาณ ห้า นาทีนี่ก็เกือบจะเดินเป็นวงกลมแล้วนะ เพราะว่ามันเล็กมากนะคะ แต่ว่าบ้านแต่ละหลังก็จะมีการแบบตกแต่งสีสันต่างๆเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะกินข้าวที่พักของเรานะคะ เพราะว่ามันสวยเหลือเกิน เราก็ตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตีห้านะ เราพามาดูเมืองมายาที่ใหญ่ที่สุดในโลก
De Guatemala.
ต้นไม้ต้นนี้ สองร้อยห้าสิบ ปีนะคะทุกคน
Se llama Ceiba pentandra, o también en inglés le llamamos el ceiba de madera.
สองร้อยห้าสิบ ปี
เราเจอนกเงือกป่าด้วยนะ
นี่เรามากับไกด์นะคะ ซึ่งจะใช้เวลาทัวร์ทั้งหมด หก ชั่วโมงค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามพันแปดร้อย ปีก่อนเนาะ อาณาจักรมายานี่คือรุ่งเรืองที่สุดในทวีปอเมริกาเลยนะ ประกอบไปด้วยเมืองเล็กเมืองใหญ่มากมาย มีการสร้างพีระมิดที่ยิ่งใหญ่ตามเมืองต่างๆ และสิ่งปลูกสร้างอย่างที่เห็น
ไกด์ของเราบอกว่าแต่ละเมืองมันจะมีถนนต่อกัน ซึ่งมันมีประมาณเป็นพัน
อ่ะ คิดดูว่าอาณาจักรใหญ่ขนาดไหนครอบคลุมถึง ห้า ประเทศด้วยกันทั้งเอลซัลวาดอร์ ฮอนดูรัส เบลีซ guatemala แล้วก็ตอนใต้ของเม็กซิโก ใหญ่จริง
เดี๋ยวมาลองกัน
Tiempo, que se llaman Ajtín, que quiere decir hijo del sol.
สาเหตุการล่มสลายของอารยธรรมมายานี้ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดนะ แต่ไกด์ของเราบอกว่า
สาเหตุที่ Tikal หรือว่าเมืองของชาวมายานี้ถูกทิ้งหรือว่าเป็นแบบเมืองร้างนะคะ เพราะว่าที่ Tikal นะมีประชากรตอนนั้นเมื่อประมาณ เก้าร้อย ปี บี ซี นะคะ เขาบอกว่ามีประชากร สองแสนแปดหมื่น คนณเมืองเมืองนี้นะ แล้วก็เหมือนว่าเขาสร้างเป็นแบบว่า artificial lake ตรงนี้นะคะ แต่ว่าประชากรมันเพิ่มขึ้นโดยที่แบบเร็วมาก แล้วก็เกิดการขาดแคลนอาหาร ขาดแคลนน้ำ ผู้คนก็เลยพากันอพยพขึ้นเหนือล่องใต้ออกจากที่นี่ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไม เป็นเมืองร้างนะคะ ที่เขาบอกว่า ตรงนี้มันเป็นเหมือน หน้า สามหน้านะคะหนึ่งสองสามเป็นมาสก์เป็นหน้ากาก แล้ว นี่
จากรูปนี้เดี๋ยวเรามาดูของจริงที่เหลือกัน
เป็นที่ฝังศพข้างล่างนั้นเป็นที่ฝังศพของเป็นสุสานของกษัตริย์ คนที่ปกครองที่นี่นะคะ อันนั้นเป็น วัดของกษัตริย์ อันนี้เป็นวัดของควีน วิวจากตรงนี้นะ ดูว่า ตรงนั้นเราเห็น วัดที่หนึ่งวัดที่สองแล้วเราจะเป็นวัดที่สามตรงโน้นก็มีห้องโน้นก็มี เต็มหมด
หลังจากการล่มสลายของอารยธรรมมายาใช่ไหมเมือง Tikal ที่เขาบอกเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของชาวมายาเนี่ยก็ปราศจากผู้คนแล้วก็ถูกธรรมชาติกลืนกินและปกคลุมในป่าลึกมานานเป็นพันปีจนกระทั่งมีนักสำรวจได้นั่งเครื่องบินและยิงเลเซอร์สำรวจป่าและได้ค้นพบซากเมืองโบราณที่ใหญ่ที่สุดของชาวมายาแห่งนี้นี่เอง
โอ้ โอ้
บางทีถูกต้นไม้ต้นหญ้าปกคลุมแทบจะดูไม่ออกเลยว่าเป็นเมืองเก่า
And what are they looking? What are they eating?
They eat everything. They eat the birds, bats, scorpion, snake.
Wow, snake as well.
เราเจอลูกสุนัขจิ้งจอกด้วย
เราซื้อโปสการ์ด ส่งไปให้ร้านนะคะ แล้วก็ของฝาก Gracias, adios. Bye.
นี่กระเป๋าเราขาดนะคะ เสร็จแล้วนะอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะจ๊ะแต่ก็ใช้ได้ เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นเราจะมานั่งกินข้าวฟังเพลงร้านนี้นะ
Vamos, mi cariño, ya no llores más. Yo Por vos bajaría el sol o me hundiría.
ไปหารถตุกๆเพื่อที่จะนั่งไปที่ bus terminal นะคะ สถานีขนส่งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนั่งรถบัสไปประมาณ สอง ชั่วโมงไปที่เขตชายแดนเบลีสนะคะ
คลิปหน้าเราจะข้ามประเทศแล้วค่ะ จะเป็นยังไงรอติดตามกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ